เพิ่นน่ะ เอาโอ้ยตดอีก นอนตดเปียดเปียดอยู่บัดนี้เอ้ย เอาเอาหนึ่งสอง โอ้ดูดูตูดดูตูด สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างเหมือนเดิมนะครับผม มาดูลูกช้างอะไรตัวมอมแมมแท้นี่ไหม สร้างเอียงขึ้นมาม่อมเถอะ มอมน้อย ผมถ้าไม่มอมไม่สนไม่ใช่มิ่งนะครับผม ดูคุยเล่นขี้ดินครับ ดูนะ โอ้ยไปนอนเกี่ยขี้ดินมาใส่นี่เท้า เท้ามิ่งไปนอนเกี่ยขี้ดินมาทางไหนนี่ เบิ่งตัว โอ้โห เอ้ย เอาบนสูง บนสูง บนสูงเอ้ย เอาบนสูง โอ้ดูคุณแม่ ดูคุณแม่หางดีของเรา มองไปนี่เห็นเต้านมใหญ่มากเลย โอ้เอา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 เกียร์แล้วครับ เอาเอา เอา โอ้ยคุณนะ เอา <laughs> มีสะดุ้งด้วยมีสะดุ้งด้วย อือหือ เป็นตาช่างทีเนาะช่างหน่อยนี่ไหม คุณนะ เอาโอ้ยตดอีก นอนตดเปียดเปียดอยู่บัดนี้ เอาเอาหนึ่งสอง โอ้ดูดูตูดดูตูดดูตูดช้างหน่อย ดูตูดครับเอาโอ้ยโอ้ยเหยียบลมมันทับ อืม โอ้ยมอมแมมหมดแล้วมิ่ง พับ เฮ้ เฮ้ เอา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  โอ้เสียง เสียงสิบล้อสิบล้อพี่ดาวบ่ โอ้ดังปูนปูนมาหอดพี่เลยวะ สิบล้อไหมครับคนโอ้โหคุณน่ะ โอ้โห คุณน่ะ ดังดีมากเลยครับสิบล้อนี่ โอ้โห ไปแล้ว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  เข้าบ้านแล้ว ดูคุณแม่คุณแม่นี่โอ้โหกิน กินหญ้านี่โอ้โห บำรุงน้ำนมอย่างเยอะเลยครับ เบิ่งเต่านมเพียงไกล เบิ่งเบิ่ง พูนถูไม้แล้วม่อมครับมึงตื่นรถแลนหาเมียเลยเมื่อกี้ ตื่นสิบล้อครับตื่นสิบล้อ อะไร ขึ้นสิบล้อมันเป็นครับพ่อข้าวแม่ไปนำหลาไปได้อยู่ เสียมิ่งว่าจะไปไหนต้องเอาแม่ไปด้วยครับ มิ่งบอก ดู คุณแม่ก็กินหญ้าหมดไปเมื่อกี้ครับ ยิน ซ่อมลูก โยกเสยเยอะเตอะบึงโหดูคุณแม่โยก ดูหญ้าก็มีคุณแม่สงสัยสีอิ่มบ่เอาหญ้าให้กินบึงอยู่ ยุงลางไม่ยอมกินเลยคุณแม่นี่ สงสัยอิ่มว่ะท้องนี่กลมริ้วเลยครับขนาดว่าท่านกินน้ำนี่ก็กินน้ำนี่กลมครับกูนี่อีก คุณแม่นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับเฮ้ย ดูมิ่ง
ยิ่งบ่ตกใจเสียงรถหรอ
เลย บัว ฝึกไว้เด้พะนะ
ไม่ให้เล่นเด้
เพื่อได้เพื่อได้สิบล้อเนาะ เบิ่งเบิ่งเล่นขี้ดินสวัสดีครับเอาเอาเอา บ่ย่านแล้วปืนปืนปืนเลยวะ พี่ดาวจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อไปใส่
รถตกลมบ่
เมื่อไปใส่ <laughs> จะตกลง ยิ้มสตาร์บ่มี
โอ้บ่เข้าดอก
ไปแล้ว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 
เอา ดูท่าวิ่ง โอ้ โอ้
มิ่งเอามิ่ง
คุณแม่
มิ่งมาเตะบอลดีกว่านี่มิ่ง
โอ้โหอืออือกองมาเริ่มเพิ่มเลยครับ สงสัยสิไปเติมพลังป่ะ
เอาคนสิไปเติมพลัง
แม่นแท้นาน เติมพลังครับ เติมพลังแล้ว โอ้โหยืนนิ่งกันเลยครับหุ่นสวยงะสวยมากเลยทั้งแม่ทั้งลูกครับ เติมพลังแล้ว ผมขอเติมพลังก่อนเด้อครับพ่อ เติมพลัง สงสัยสีอิ่มว่ะคุณแม่นี่ หญ้านี่เอาไว้หลายต้นดู ดูดูตัวก็รู้ครับดูท้องกลมเลยกลมเลี้ยวเลย โอ้โห สุดยอดเลยคุณแม่นี่ โอ้โหดูตัว พากันเล่นขี้ตมอยู่เลยโอ้หน้าบ้านมึงม่อมแม่มทั้งแม่และลูกเลย เล่นเหนื่อยมากครับเติมพลังนานหน่อย กว่าจะออกมาซ่าได้อีก ดูคุณแม่ก็ ยืนให้เสี่ยมิ่งของเรากินนมครับ นิ่งเลย ว่า โอ้โหเสียงดูดจวบจวบจวบเลยครับมึง อิ่มแล้ว มาแล้ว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  มาแล้ว มาแล้ว ถอยแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โหเติมพลังเหรอซ่าอีหลีเลยแบบนี้ ซ่ามากเลยครับ เติมพลังแล้วซ่ามากเลย อืม ดูตูดใกล้ๆครับ ช้างน้อยสี่เดือน จะห้าเดือนจะเข้าห้าเดือนแล้ว ดูตูด ตูดใหญ่มากครับตูดกลมริ้วเลย เฮ้ย ถ้ายังผมเบิ่ง มันเขี้ยวครับ เอาอีกแล้วคุณแม่ดู โอ้โห ถืออีกแล้วคุณแม่ ถอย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  ถอยเลย เอาเอาเอา มามา มาเร็ว มิ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยกด subscribe แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ
มันสิมานั่งเตะ
ไปหาคุณตาแล้ว